ข้าวหมูบะเต็งครับ ข้าวหมูบะเต็งเนี่ยเพื่อนๆคงจะ ไม่ค่อยได้ทานกันนะครับเพราะมันเป็น สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มูดี้นะครับมีเมนูเด็ดอีกแล้วมาฝากครับวันนี้เพื่อนๆเคยนึกครับว่า
Okay.
อาหารจีนโบราณเนี่ยมันก็ถูกคอคนไทยเยอะนะครับและที่นี่คนไทยเอามาประยุกต์นะครับเป็นแบบไทยๆด้วยจีนปนไทยสูตรโบราณสูตรชาววังจีนกับไทยเนี่ยโอ้โหถ้ามันลงตัวได้นะครับเรียกว่าเด็ดนะครับวันนี้มูดี้เลยเมนูที่เรียกว่าหากเพื่อนๆเคยชอบกินพวกหมูหวานใช่ไหมหมูหวานไทยๆนะครับเป็นหมูหวานๆแล้วกินกับแก้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนจีนเขาก็มีนะครับเมนูหมูหวานแต่เขาไม่ใช่เป็นหมูหวานแบบเราเขามีความแตกต่างที่มากกว่าหมูหวานเรานั่นเขาเรียกกันว่าบะเต็งครับ เรียนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเมื่อคิดถึงอาหารคิดถึงครัวต้องครัวออนไลน์ครับ บะเต็งของคนจีนครัวสูตรโบราณจีนนะครับสูตรชาววังจีนเนี่ยวันนี้นะครับบูดี้จะพาเพื่อนไปดูนะครับวิธีการขั้นตอนการทำบะเต็งนะครับหมูบะเต็งเป็นหมู มันเป็นหมูสันคอหมูหรือหมูสามชั้นนะครับหั่นเป็นลูกเต๋าลูกเต๋านะครับแล้วก็คลุกเคล้ากับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็มีการปรุงรสมีการใส่นะครับ
Okay.
สูตรพิเศษที่ครัวออนไลน์เพิ่มให้กับตัวเองบอกว่าเติมเข้าไปกับ บะเต็งของสูตรคนจีนครับให้อร่อยเด็ดยิ่งกว่านั้นอีกนะครับแล้วก็บะเต็งนี่นะครับยังมีเรียกว่าปลาหมึกนะครับปลาหมึกแห้งนะครับที่เราปิ้งปิ้งกินนะครับแล้วมีกุ้งแห้งอีกผสมอีกทำให้รสชาติของบะเต็งเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับเพื่อนครับเพื่อนๆครับอย่าพลาดนะครับเมนูบะเต็งนี่ครับบะเต็งเนี่ยกินกับข้าวนะครับราดข้าวได้นะครับเป็นแบบเหมือนกับกินกับข้าวสวยนะครับแล้วก็เป็นเมนูเรียกว่าข้าวต้มบะเต็งครับข้าวต้มบะเต็งก็คือแบบข้าวต้มแบบบะเต็งมีหมูบะเต็งมีอะไรบะเต็งกินกับเป็นข้าวต้มนะครับสูตรเด็ดอร่อยลงตัวนะครับเพื่อนๆครับอย่าพลาดนะครับกับการที่ได้กินนะครับ บะเต็งครับบะเต็งคือสุดยอดของอาหารของคนจีนครับที่ สามารถนำไปผสมรวมตัวกับข้าวต้มปลาข้าวต้มกุ้งข้าวต้มหมูอะไรต่างๆบะเต็งนะแต่ว่าวันนี้วันนี้จำบะเต็งแท้ๆที่เรียกว่ากินบะเต็งเพียวๆครับสดๆอร่อยๆแบบคนจีนครับกับข้าวสวยข้าวต้มนะใครชอบกินข้าวต้มก็กินบะเต็งข้าวต้มแล้วบอกอร่อยลงตัวเด็ดๆครับอย่าช้านะครับตามหมูนี้ไปที่ห้องครัวครับไปพบกับเจ๊เองว่าเจ๊จะจัด บะเต็งนี่แบบเด็ดซะดีอะไรบ้างนะครับไปเลยครับ เจ๊ไอ้ บ้านเราเนี่ยเขากินแบบพวกหมูหวานใช่ไหม
Okay.
แต่ว่าวันนี้ไปถามดูบอกว่า ครัวโบราณครัวจีนโบราณเขาทำนะ ก็แบบคล้ายๆหมูหวานบ้านเรานะ
ใช่
แต่ว่าเขามีอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็เด็ดกว่าเขาเรียกว่าบะเต็ง บะเต็งหมูหวานของจีนเนี่ยเขาบอกว่ามันของเราหมูหวานเราบ้านเรามันแค่หมูหวานใส่น้ำตาลใส่ มันน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็หวานๆใช่ไหมแต่หมูบะเต็งของจีนเนี่ยเขาก็จะมีใส่ทั้งปลาหมึกแห้งใช่ไหมใส่กุ้งแห้งด้วยใช่ไหมใส่เห็ดหอมด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบไปเคี่ยวไปข้นเอาหมูมาหั่นเป็นลูกเต๋าใช่ไหมแล้วไอ้บะเต็งเนี่ยที่แบบเคยหมูที่เคยกินข้าวต้มปลาข้าวต้มอะไรที่เขาใส่บะเต็งเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ แห้ง
แล้วตัวนี้หมูที่จะเห็นก็บอกว่าไอ้ตัวบะเต็งเนี่ยมันเป็นแบบอาหารเหลาอาหารภัตตาคารใช่ไหม
แห้งก็ได้
กินคนเดียวแล้วอยากให้แย่ทำบะเต็งทำได้ป่ะ
ทำได้
เอาแบบบะเต็งแบบแห้งกับเป็นอย่างน้ำเขาเรียกเป็นข้าวต้มบะเต็งใช่ไหม
นะอย่างนี้เขาเรียกว่าต้มแห้ง
ก็เลยอยากจะบอกว่าจะกินแบบว่าบะเต็งแบบว่าทั้งสองสูตรเนี่ยทั้งแบบ
กินทั้งน้ำทั้งแห้งเลย
ทั้งแห้งทั้งน้ำทั้งแห้งเลยไงพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แล้วเครื่องมือจะลุยจัดเต็มไหม
มีพร้อมเลยจัดไปพร้อม
เรียกว่าเคล็ดลับบอกแฟนคลับ
หมดเลย
ครัวออนไลน์เต็มที่ใช่ไหม ดีทั้งนั้นอย่าช้าครับเราเข้าครัว
Okay.
หัว
ครับก็หาตัวเองดูว่า บะเต็งของตัวเองนั้นจะบอกสูตรและได้ทำให้เอามาอร่อยตรงไหนพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ลุ
อุ้ย
ย เอาละครับวันนี้เราพาเข้าครัวกับเจ๊งมาทำเมนูสูตรเด็ดสูตรจีนโบราณเขาเรียกบะเต็งนะครับบะเต็งที่ใครเคยทานบะเต็งที่คล้ายๆแบบหมูหวานบ้านเราแต่บะเต็งของจีนเนี่ยจะมีสูตรที่ว่าแตกต่างไปนะครับเริ่มต้นในการที่เราเอาหมูสามชั้นมานะครับเราก็นำหมูสามชั้นเนี่ยครับไปต้มอยู่ในน้ำที่เดือดนะครับ ให้น้ำมันเดือดนะครับหมูสามชั้นที่เราซื้อมานะครับมาต้มมานะครับเราซื้อมา1ชิ้นนะครับเราก็ต้มไปครับต้มให้มันเดือดนะครับ ต้มให้มันเดือดนะครับระหว่างเนี่ยที่เราต้มไปเรื่อยๆให้มันเดือดแล้วเราจะได้นำน้ำต่างเนี่ยมาเป็นน้ำซุปน้ำอะไรด้วยนะครับกับการที่เอาหมูสามชั้นเราจะใช้หมูสามชั้นหรือจะใช้สันคอหมูก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นหมูที่ติดมันๆนะครับเพื่อจะทำบะเต็งมันต้องมีหมูติดมันเคี้ยวกบกับมีข้นเหนียวหวานนะลงตัวเนี่ยนะครับเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ
Okay.
ระหว่างที่เราต้มไปเรื่อยนี่เราก็มาทำเตรียมอุปกรณ์ในการทำบะเต็งครับนี่ครับปลาหมึกแห้งครับ ปลาหมึกแห้งเห็นไหมครับเป็นตัวแล้วกรรไกรนะครับกรรไกรตัดนะครับเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะไปทำ เวลาทำบะเต็งครับเนี่ยเหมือนเรากิน ปลาหมึกแห้งเนี่ยตัดเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับเพราะถ้าเป็นมีดมันจะตัดลำบากนะครับแต่กรรไกรจะตัดง่ายกว่านะครับนี่ครับเป็นการ ทำปลาหมึกนะครับ ระหว่างที่เรา ต้ม หมูสามชั้นอยู่นะครับนี่ครับแล้วก็ มาเปลี่ยน ทำตัด ปลาหมึกไปนะครับ และนอกจากปลาหมึกแล้วก็ยังมีเครื่องปรุงครับเนี่ยมีกุ้งแห้งนะครับ มีนะครับตั้งฉ่ายครับขึ้นช่ายต้นหอมนะครับเห็ดหอมนะครับแล้วก็ข้าวต้มที่เราทำเพื่อเป็นข้าวต้มนะครับนี่ก็มีน้ำตาลมะพร้าวนะครับมีเครื่องปรุงซีอิ๊วขาวน้ำปลาซีอิ๊วดำซอสฝาเขียวนะครับในการนี้เราก็ตัด
Okay.
ปลาหมึกนะครับเป็นเส้นๆไปแล้วนะครับปลาหมึกก็จะมีรสชาติความเป็น จีนโบราณนะครับก็คือทำบะเต็งเนี่ยว่าบะเต็งเนี่ยก็คือหมูหวานของจีนนะครับแต่เป็นหมูหวานที่รสชาติดีทั้งความเป็นทะเลความเค็มความเรียกว่าเป็นโบราณมากกว่าหมูหวานบ้านเราหมูหวานแค่หวานๆอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่นี่ครับพอ เราต้มเสร็จแล้วใช้ฟางออกแล้วช้อนเด็ดก็ตอนนี้เราก็จะได้หมูสามชั้นที่สุกแล้วนะครับแล้วเราก็ดับไฟแล้วก็ช้อนหมูสามชั้นขึ้นมาผึ่งให้แห้งเพื่อที่รอมันเย็นนะครับแล้วเราจะได้
Okay.
<coughs> เลาะหนังหมูสามชั้นออกนะครับ นี่ครับ <coughs> เรียกว่าสุกเต็มที่เลยครับแล้วก็พักไฟนะครับปิดไฟนะครับและเก็บน้ำไว้เดี๋ยวเป็นน้ำซุปนะครับ นี่ครับ ครับนี่นะครับ แล้วก็ นำมานะครับที่เรานำหมูมาใส่น้ำเย็นให้มันละลายนอกแล้วก็มาเตรียมครับเห็ดหอมนะครับเห็ดหอมเนี่ยมาหั่นนะครับเพื่อมาเป็น เครื่องปรุงของบะเต็งนะครับแล้วก็หั่นเห็ดหอมไปเลยครับนี่ครับ เป็นคำที่ว่าให้เห็ดหอมแต่เป็นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ นะครับ ชิ้นใหญ่แบบนี้ก็ได้ฮะ เราจะได้เห็นว่าเป็นเห็ดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายหมดนะครับ นะครับ ดอกนึงก็3ชิ้นก็เนี่ยกำลังดี นะครับ นะครับนะครับเห็ดหอมนะครับ ครับภายในก็พอแล้วก็ผ่านเห็ดหอมแค่นี้ก็เตรียมเดี๋ยวเตรียมเอาไว้เป็นเครื่องปรุงกับการทำบะเต็งนะครับ ครับจากนั้นนะครับเราก็มาเตรียมหมูนะครับหมูที่เราต้มไปแล้วนะครับ หยิบขึ้นมานะครับแล้วก็มาเลาะตรงหนังหมูออกนะครับ เพื่อมาทำเป็นบะเต็งนะครับ
Okay.
เราก็จะได้นำหมูเนี่ยมาหั่นเป็นลูกเต๋าลูกเต๋านะครับเป็นบะเต็งที่เวลาใครไปทานข้าวต้มหรืออะไรเห็นบะเต็งบะเต็งเนี่ยครับ แล้วบะเต็งเนี่ยเป็นอาหารสูตรภัตตาคารเลยนะครับเขาเอาไว้ กินเลยครับเป็นกินกับข้าวก็เป็นแบบว่าใครชอบเป็นข้าวต้มก็ใส่เป็นน้ำไปถ้าใครชอบแห้งก็เป็นบะเต็งแห้งนะครับเรียกว่าอร่อยเป็นแบบเป็นหมูหวานที่แบบรส จีนๆนะครับแล้วก็อร่อยเลยแต่วันนี้เจ๊บอกว่าเราไหนเราเป็นบะเต็งสูตร จีนแล้วเราก็ขอเป็นแบบลูกครึ่งครับไทยๆนะครับเป็นแบบ ครัวชาววังนะครับก็จะมีอีกลีลาหนึ่งที่เรียกว่าให้บะเต็งมามีรสชาติอร่อยนุ่มมาหั่นเป็นลูกเต๋านะครับเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าทั้งหมดนะครับจะได้เป็นก้อนๆนะครับเป็นแบบเต็งก้อนๆ
Okay.
เป็นลูกเต๋านะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปผัดอีกทีหนึ่งนะครับไม่เป็นไรคือเราไปผัดคั่วจนแบบสุกเลยอ่ะ เพราะว่า มันจะต้องไปคั่วคลุกกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะครับซอสฝาเขียวเครื่องปรุงรสแล้วก็เคี่ยวนะครับกับเครื่องปรุงของเราครับก็มีสามเกลือกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับเรียกว่าเป็นสูตรลงตัวที่เจ๊เองก็เพิ่มเข้ามาให้บะเต็งของรสไทยๆนะครับผสมกับรสจีนเนี่ยมันสูตรลงตัวอร่อยมากขึ้นครับนี่ครับเราก็หั่นหมูบะเต็งนะครับเราสามชั้นเนี่ยให้เป็นลูกเต๋าลูกเต๋าให้หมดเลยนะครับ นี่ครับหั่นไปเรื่อยๆนะครับจนหมดเป็นบะเต็งที่น่าทานเลยนะครับแล้วเราจะได้เป็นอาหารสูตรที่เรียกว่านี้เรียกทำว่าทำอาหารที่เรียกว่า ข้าว หมูเต็งข้าวราดหมูเต็งนะครับมีอย่างแห้งแล้วก็อย่างน้ำนะครับใครชอบ น้ำก็มีซุปน้ำและใส่ราดเข้าไปแต่คนจีนไม่ชอบกินแบบเป็นบะเต็งข้าวแห้งๆข้าวบะเต็งราดแห้งนะครับมันก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นแบบน้ำเราก็จะมีซุปน้ำให้เป็น ข้าวเต็งแบบน้ำนะครับ นำหมูสามชั้นที่ต้มแล้วลอกหนังออกนะครับแล้วก็มาหั่นเป็นลูกเต๋าลูกเต๋าแบบนี้นะครับแล้วก็แยกหนังหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆเพื่อจะมาเจียวเป็นกากหมูเวลาเราเริ่มทำนะครับอันดับแรกเราเปิดไฟตั้งกระทะพอแล้วก็นำนะครับหนังหมูสามชั้นนี่นะครับที่เราหั่นไว้นะครับมาเป็นเครื่องเคียงที่เริ่มแบบเป็นน้ำมันรองกระทะนะครับทำเป็นน้ำมันรองกระทะนะครับแล้วก็ใส่หนังหมูที่เราเป็นหมูสามชั้นที่เราตัดออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็เคี่ยวไปให้น้ำมันมันออกนะครับ ให้ไปน้ำมันมันออกนะครับ นี่ครับ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ให้จนน้ำมันมันเรียกว่าน้ำมันแตกฟองออกมาดีเลยนะครับ เราก็สามารถใส่น้ำมันหมูได้นะครับเพื่อให้ ความมันของมันนะครับไล่ออกมาได้เพื่อนำมาผัดนะครับ นะครับนี่ครับ พอมันน้ำมันมันแตกตัวออกมาได้อย่างดีแล้วเราค่อยใส่เรียกว่า สามเกลอนะครับที่เราโขลกไว้แล้วคือมี
Okay.
กระเทียมรากผักชีพริกไทยนะครับที่เราตำโขลกไว้แล้วนะครับเป็นเครื่องปรุงก่อนที่เราจะนำ หมูสามชั้นนะครับไปทำบะเต็งนะครับนี่ครับ พอมันน้ำมันออกดีแล้วเราก็ สามารถนำ สามเกลอนะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับมาลงอันนี้กระเทียมรากผักชีนี่เรียกว่าเป็นสูตรเด็ดของเจ๊ครับนะครับเป็นครัวชาววังที่ว่าเพิ่มจากเมนูครัวจากสูตรโบราณจีนโบราณนะครับที่ จะไม่ทำไม่ใส่แต่เราเป็นใส่นะครับ สามเกลอนะครับนี่ครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับนี่ครับที่เราตำโขลกไว้แล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคครับพอดีนะครับนะครับเพราะว่าเราก็ทำมาเต็มไม่เยอะเท่าไหร่ครับแค่นี้ก็กำลังดีนะครับแล้วก็คลุกเคล้ากันไปนะครับ
Okay. Okay.
นะครับ ให้น้ำมันมันออกมานะไล่ไปหากันนะครับกลิ่นคั่วเนียนๆเข้าไปแล้วนะครับให้มันเข้ากันกับ สามเกลอนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับจากนั้นพอได้ที่แล้วเราก็นำนะครับ หมูสามชั้นนะครับ บะเต็งที่เราหั่นไว้แล้วนะครับมาใส่นะครับเพื่อจะทำการคั่วนะครับ นะครับใส่เข้าไปกิน สามเกลอนะครับฟุ้งออกมาเลยครับยังไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะครับเนี่ย กินอย่างน่ารับประทานเขาเรียกว่าทำบะเต็งนะครับการทำบะเต็งนะครับ บะเต็งนะครับก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆให้มันนัวๆใช้เวลาเหมือนกับเคี่ยวนะครับผัดให้มันหมูมันเข้ากับเครื่องปรุงนะครับให้อย่างลงตัวก็เป็นบะเต็งที่น่าทานจริงนะครับนี่ครับนะครับแล้วก็ผัดไปให้แบบใช้เวลาครับใช้เวลา ก็เป็นแบบสักเคี่ยวไปผัดไป15 นาทียังไงก็ต้อง10ก็คือนานพอสมควรที่จะให้มันของมันออกมาเยิ้มๆนะครับแล้วก็รสชาติก็เป็นที่ลงตัวนะครับจากนั้นพอมันเข้าที่เข้าทางครับเราก็จะเริ่มปรุงรสนะครับนะครับเพราะว่าบะเต็งเนี่ยหวานกับเค็มนำนะครับ หวานกับเค็มนำนะครับ ว้าว เรียกว่าก็คือหมูหวานของ บ้านเราแต่เป็นหมูหวานของคนจีนเนี่ยนะครับ แต่เราใช้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันทำให้หอมนะครับหอมน่ารับประทานนะครับ ถึงรสชาติมันจะดีขึ้นนะครับ ครับเนี่ยยังไม่ขนาดยังไม่ครบสูตรนะครับบะเต็งแค่ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปก็กลิ่นก็หอมโชยโชยออกมาเลยครับจากนั้นนะครับเราก็มาใส่นะครับปลาหมึกครับปลาหมึกที่เราหั่นแล้วนะครับ ปลาหมึกเนี่ยจะเป็นตัวช่วยชูโรงให้บะเต็งเราเนี่ยเป็นบะเต็งจีนโบราณที่เรียกว่าสุดยอดของบะเต็งเลยนะครับใส่ให้หมดเลยก็ได้ครับมันว่าจะช่วย ในการทำให้อร่อยนะครับ ครับ
น่าจะ
แล้วก็กุ้งแห้งครับ กุ้งแห้งก็เป็นกุ้งทอดแบบนี้นะครับเป็นกุ้งแห้งทอดกรอบๆนี่นะครับแล้วก็เนี่ยสีสันสวยงามครับกุ้งแห้งแบบนี้ครับคลุกเคล้ากันนี้ครับนี่ครับบะเต็งสูตรแท้จริงสูตรโบราณต้องแบบนี้นะครับมันถึงจะเรียกว่าเป็นบะเต็งของแท้ของจีนนะครับสูตรจีนชาวโบราณก็ต้องใส่ทั้งกุ้งแห้ง นะครับปลาหมึกเส้นนะครับปลาหมึกแห้งกรอบนะครับนำมาเห็นไหมว่ากลิ่นกุ้งแห้งกลิ่นปลาหมึกนะครับกับหมูสามชั้นนะครับ บะเต็งกลิ่นจะหอมหวนนะครับน่ารับประทานออกมาเลยครับ สุดยอดเลยครับแค่กลิ่นโชยมานี้ก็ โอ้โหอยากจะทานแล้วครับเนี่ยบะเต็งดูสีสันนี่ครับน่าทานมากยังไม่ได้ปรุงเลยนะครับเนี่ยจากนั้นนะครับเราก็มาใส่นะครับเครื่องปรุงนะครับนี่ครับคือซอสฝาเขียวหน่อยหนึ่งนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับเพิ่มสีสันความเป็นซอสถั่วเหลืองนะครับหน่อยหนึ่งนะครับไม่ต้องมากเพราะมันจะปลาหมึกเค็มอยู่แล้วนะครับจากนั้นแล้วก็น้ำซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวช่วยนิดนึงนะครับ ครับเห็นหน้าตาไหมครับแค่ใส่ฝาเขียวไปยังหน้าตาเริ่มเปลี่ยนนะครับพอใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงก็ไม่ต้องเค็มมากนะครับเพราะว่ามันปลาหมึกมันก็เค็มแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาใส่นะครับซีอิ๊วดำหวานนะครับซีอิ๊วดำหวานจะช่วยสีสันนี้นะครับ มันดูนะครับ เป็นบะเต็งที่หยาดเยิ้มนะครับเห็นไหมพอใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปเนี่ยมันจะหวานหยาดเยิ้มนะครับ นะครับเนี่ย รสชาติเนี่ยเรียกว่าเด็ดสลติเลยครับนะดูกลิ่นดูหน้าตาของมันเลยครับตอนนี้บะเต็งเนี่ยเริ่มแบบสีสันเปลี่ยนไปแล้วนะครับแบบมันน่ารับประทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ แล้วครับจากนั้นนะครับเราก็ผัดไปเรื่อยๆแล้วก็เอาใส่เห็ดหอมนะครับเห็ดหอมที่เราหั่นไปแล้วเนี่ยหั่นซอยไปแล้วเนี่ยนะครับ เห็ดหอมนะครับ เอาเห็ดหอมผัดเข้าไปนะครับดูเห็นไหมนี่มันเป็นบะเต็งแบบสูตรชาววังแท้เลยไม่ใช่บะเต็งเหมือนแบบที่เราเคยไปทานข้าวต้มมีแต่หมูสามชั้นเล็กๆอันนั้นหมูก็เรียกว่าหมูหวานไม่ใช่บะเต็งครับบะเต็งของแท้สูตรชาวจีนโบราณต้องมีนะครับปลาหมึกมีกุ้งมีเห็ดหอมนะครับคั่วคลุกเข้ากันไปนะครับแล้วเรียกว่าหวานนำเค็มนำไปนะครับทำให้รสชาติของบะเต็งเนี่ยมันอร่อยนะครับมันเรียกว่ากินแบบราดข้าวแบบบะเต็งแห้งนี่ก็อร่อยนะครับแล้วจะไปแบบเป็นบะเต็งแบบว่าสูตรน้ำบะเต็งใส่น้ำแบบน้ำซุปไว้ก็อร่อยอีกนะครับเนี่ยนะครับเรียกว่าสูตรเทคนิคของการทำบะเต็งเลยนะครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับบะเต็งพอเราผัด เรียกว่าคลุกเคล้าสีสันมันเป็นดูหน้าตาเลยครับเนี่ยครับน้ำมันเดี๋ยวเราก็จะเริ่มตักบะเต็งช้อนมาเก็บไว้ที่ นะครับที่ภาชนะเพื่อที่จะนำมาใช้เวลาทั้งไปราดแล้วก็ไปทำเป็นข้าวต้มนะครับหรือว่าจะไปทำ
Okay.
ข้าวราดบะเต็งเลยครับเนี่ยนะครับคือบะเต็งที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวน้ำมันที่เหลือมาเราจะไปเจียวนะครับเจียวกับต้นหอมนะครับเพื่อมาราดเป็นบะเต็งอีกทีนะครับ ครับตอนนี้เราก็เห็นน้ำมันที่เหลือเลยนะครับที่เราจะตักบะเต็งมาครับเรากระเทียมใส่ลงไปนะครับแล้วก็นำนะครับต้นหอมที่เราหั่นซอยทั้งหมดนี้นะครับใส่ลงไปนะครับเราก็ผัดคลุกเคล้ากันนะครับมาเป็นไว้เป็นเครื่องเคียงราดหน้านะครับเวลาราดตรงบะเต็งเวลาเราทำเสร็จแล้วนะครับกลิ่นของต้นหอมกับกระเทียมเนี่ยครับมันจะช่วยทำให้บะเต็งเนี่ยมีสีสันเรียกว่างดงามแล้วก็น่ารับประทานมากขึ้นครับกับ ต้นหอมที่เรามาเจียวกับกระเทียมนะครับให้มันหอมหวนชวนดมนะครับกลิ่นมันก็จะไปตัดกับความหวานความเค็มของตัวหมูสามชั้นบะเต็งที่เราทำเป็นหมูหวานเนี่ยนะครับเนี่ยและแค่นี้ก็เรียกว่าก็เสร็จแล้วเราก็สามารถตักขึ้นมาเก็บไว้ได้เลยนะครับ นะครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับเป็นการ ทำบะเต็งที่เรียกว่าเราเจียวครับบะเต็งออกมา
Okay.
ต้นหอมกับกระเทียมกับน้ำมันที่เหลือของที่เราทำบะเต็งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งปรุงเครื่องอีกทีนะครับบนสายราดบนข้าวอีกทีนะครับก็มีนะครับเราก็นำนะครับข้าวนะครับข้าวเป็นข้าวต้มนะครับไม่ใช่ข้าวสวยธรรมดาที่หุงนะเป็นข้าวที่หุงแบบการทำเป็นข้าวต้มไม่บานนะครับแล้วสามารถนำข้าวมานะครับเราก็มาราดข้าวนะครับเราก็ตักบะเต็งนะครับราดเข้าไปนะครับส่วน อันนี้เป็นอย่างน้ำครับบะเต็งที่เตรียมแบบกับแบบพอเป็นข้าวต้มนะครับนะครับก็ตักบะเต็งราดลงไปที่หน้าข้าวนี้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นข้าว ราดบะเต็งนะครับ อร่อยครับกินกับข้าวนี่ก็ สุดยอดแล้วแต่ถ้าใครชอบแบบเป็นน้ำๆก็จะเป็นข้าวต้มบะเต็งนะครับซึ่งวาง ใช้สีสันงดงามเลยนะครับ นะครับวางให้มันสวยงามตรงกลางไปเลยนะครับให้มันเหมือนเรากินแบบข้าวราดหมูหวานข้าวราดผัดไทยอะไรเงี้ยนะครับข้าวราดผัดกะเพราอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยครับแล้วก็พอแล้วก็ แต่งแต้มนะครับเนี่ยครับใส่ตั้งฉ่ายนะครับ ตั้งฉ่ายขึ้นช่ายนะครับโรยไปนะครับ นะครับแล้วก็ตั้งฉ่ายนะครับ นะครับ กระเทียมเจียวนะครับ นี่มีกากหมูด้วยนะครับนี่นะครับ นะครับ แล้วก็ หอมนะครับ หอมกระเทียมที่เรา เจียวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มาโรยข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ มาตรงดำๆนี่ให้มันสีสัน นะครับเสร็จแล้วก็ นะครับ เราก็โรยพริกไทยนิดนึงครับก็เป็นอันว่า ข้าวราด หน้าบะเต็งนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ครับก็เป็นข้าวแห้งๆครับแต่ถ้าเป็นอย่างน้ำนะครับเราก็ทำอย่างน้ำเป็นข้าวต้มให้ดูนะครับก็คือนำข้าวอันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบน้ำนะครับก็มาทำเป็นข้าวต้มนะครับก็เป็นข้าวต้มบะเต็งนี่นะครับ ตักข้าวตักบะเต็งนะครับแต่ข้าวที่เป็นข้าวกับการทำข้าวต้มนะครับนี่ครับ นะครับ นะครับโอเคครับแล้วเราก็ มาแต่งนะครับเนี่ยครับราด ตั้งฉ่ายขึ้นช่ายนะครับเป็นข้าวต้มไปเลยครับข้าวต้มบะเต็งนะครับอันนี้เรียกเป็นข้าวต้มบะเต็งนะครับ นะครับ นะครับ ครับแล้วก็หอม กับกระเทียมที่เรา เจียวนะครับแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับมาราดอีกทีนะครับ เราจะกากหมูนะครับแล้วเราก็ ตักน้ำซุปนะครับน้ำซุปกระดูกหมูที่เราทำไปแล้วนะครับน้ำซุปกระดูกหมูเนี่ย นะครับมาราดนะครับเพื่อเป็นข้าวต้มนะครับข้าวต้มบะเต็งนะครับสูตร ของเจ๊เอ็งครับครัวออนไลน์แบบนี้ครับครัวชาววังครับข้าวต้มบะเต็งครับ
Okay.
ดูหน้าตานะครับ ข้าวต้มบะเต็งนะครับดูหน้าตานะครับโอ้โห สีสันงดงามครับ น่าทานอะไรเงี้ยข้าวต้มบะเต็งครับ ว้าวว้าว ดูนะครับ ทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งแห้งทั้งหมูหวานทั้งข้าวนะครับและราดบะเต็งนะครับ ที่ ทานแบบแห้งๆนะครับมันก็จะมีรสชาติอร่อยไปอีกแบบนะครับกับข้าวราดบะเต็งครับดูหน้าตาสิครับ งดงามอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ครับฝีมือของเจ๊เองครับครัวชาววังแท้ๆครัวออนไลน์ by มูดี้ครับระหว่างคู่กันนะครับนี่เลือกนะครับจะทานแบบไหนครับ ข้าวต้มบะเต็งนะครับกับข้าวราดบะเต็งนะครับ มันก็น่าทานทั้งคู่เลยนะครับดูเลย โอ้ยสวยงามอะไรอย่างนี้เห็นแล้วน้ำลายไหลน้ำลายฟอเลยครับ และนี่นะครับคือ ข้าวหมูบะเต็งครับ
Okay.
ข้าวหมูบะเต็งเนี่ยเพื่อนๆคงจะ ไม่ค่อยได้ทานกันนะครับเพราะมันเป็น ข้าวหมูบะเต็งของคนจีนเป็นครัวสูตรจีนโบราณครับแต่ว่ามันมีความเด็ดอร่อยเพราะวูที่เคยชอบกินข้าวหมูหวานแล้วมาเจอกับข้าวหมูบะเต็งครับเป็นหมูหวานของคนจีนแต่ว่ามันมีสูตรที่แตกต่างจากหมูหวานบ้านเรานะครับแล้วว่าเด็ดเขาบอกเป็นอาหารระดับภัตตาคารนะครับวันนี้จะลองทานดูนะครับว่าข้าวหมูหวานบะเต็งนะครับข้าวบะเต็งของคนจีนเป็นไงนะครับเนี่ยตักที่บะเต็งมานะครับ ที่บะเต็งมานะครับกินกับข้าวนะครับ กินข้าวบะเต็งนะครับ ความหวานมันตัดออกมา ความเค็มมันลงตัว ความกรุบกริบกรุบกริบกลิ่นซีอิ๊วกลิ่นเครื่องปรุงเนี่ยมันทำให้หมูบะเต็งเนี่ยมันรสชาติแบบเด็ดมากและที่มากคือกลิ่นหอมของปลาหมึกครับปลาหมึกแห้งเนี่ยที่นำไปผัดนะครับแล้วกุ้งแห้งไปรวมด้วยครับกับเห็ดหอมนะครับ มันทำให้ข้าวบะเต็งนี่ครับ สุดยอดเนี่ยอลังการมากเลยครับเนี่ย
Okay.
อยากจะชิมไปดูอีกนะครับเนี่ยข้าวหมูบะเต็งนะครับเนี่ย ลองจับก่อน อร่อยเหมือน กรุบกรุบกรุบ มันลงตัวจริงเนี่ย ถามเพื่อนแล้ว คิดถึงแล้ว ข้าวกินแบบหวานๆแล้วแบบอะไรที่แบบลงตัวมันๆเนี่ยอยากเสนอให้กินข้าวหมูบะเต็งนะครับมันมีความหอมความลงตัวนุ่มลิ้นเคี้ยวหมุบหมับหมุบหมับ ปลาหมึกกุ้งแห้ง รสมันลงตัว กินมันเนี่ย ชวนให้แบบ อยากจะกินข้าวเยอะเลย มันชุ่มคอชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเนี่ย เนี่ย เห็นไหมมึงไหม สุดยอด นี่ครับ เรียกว่า ข้าวบะเต็งอย่างแห้งนี่ก็ อร่อยลงตัวเลยนะครับเนี่ยนะครับ ดูเดี๋ยวเนื้อเป็นลูกเต๋าลูกเต๋าเลยนะครับเนี่ย
Okay.
ครับ แค่แบบเร็วแห้งก็อร่อยครับเป็นสูตรจีนโบราณจริงครับอันนี้มาเจอ บะเต็งแบบอย่างน้ำเรียกว่าเป็นข้าวต้มบะเต็ง วันที่จำได้ว่าเวลาเราไปกินข้าวต้มปลาอย่างเงี้ยเขาจะใส่ หมูหวานๆนิดนึงเนี่ยคือบะเต็งครับแต่บะเต็งนั้นยังไม่ครบสมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับนี่บะเต็งแท้ๆครับมีทั้งปลาหมึกมีทั้งกุ้งแห้งนะครับมีทั้งเห็ดหอมแต่มาใส่ข้าวต้มก็อร่อยเดี๋ยวเราดูครับว่าถ้าเป็นข้าวต้มบะเต็งแท้ๆเลยเนี่ยมันจะเด็ดแค่ไหนนะครับนี่เลยครับ
Okay.
วันนี้ก็ตักมาเลยครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ ข้าวต้มบะเต็งนะครับ อร่อย มันแบบมันกินข้าวต้มแบบมันแบบข้าวหมูหวานเนี้ยแต่ว่า มันไม่หวานเทียบออกมาครับมันแบบมันเข้ากับข้าวต้มแบบกับเนื้อข้าวต้ม มันลงตัว ลงตัวเนี้ย เด็ดเลย กลิ่นหอมของ ความเป็นข้าวต้มด้วย ก็ถ้าอยากเปรี้ยวนะครับเนี่ย ใส่พริกดองส้มนะครับก็ช่วยรสชาติให้ข้าวต้มเด็ดขึ้น เพื่อนๆครับหากเพื่อนๆอยากจะให้รายการ ครัวออนไลน์ครับมีเมนูเด็ดๆอย่างเช่นพวกบะเต็งอย่างนี้ครับบะเต็งต้มข้าวต้มบะเต็งข้าวต้มข้าวราดบะเต็งครับมาฝากเพื่อนๆอีกอย่าลืมครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งยิ่งๆนะครับรับรองได้ว่ามูดี้จะนำพวกเมนูเด็ดๆอย่างพวกบะเต็งนะครับอะไรต่างๆมาฝากและเมนูอะไรใหม่ๆจะทำให้เพื่อนๆได้ดูก่อนอย่าลืมครับ
Okay.
ข้าวบะเต็งเนี่ยอร่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีคนได้บอกเท่าไหร่ครับมูดี้จะชิมต่อนะครับนี่ครับว่าข้าวบะเต็งเนี่ยข้าวต้มบะเต็งเนี่ยมันจะอร่อยและรสเด็ดแค่ไหนนะครับ
Okay.
เหมือนที่เราไปกินข้าวต้มตามแบบที่มีข้าวต้มปลาที่บะเต็งเนี่ยครับ ข้าวต้มบะเต็งก็อร่อย ข้าวบะเต็ง ก็ยิ่งอร่อยครับพี่ใหญ่ หวาน มันเป็นคนละรสกันเลย อันนี้แบบ หวานหวานแบบเหมือนกินข้าว แบบอันนี้ ข้าวต้มบะเต็ง มันจะ กลมกล่อม
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.